ว่ากันว่าโตเกียวมีร้านอาหารถึง 60,000 ร้าน ร้านไหนดีร้านไหนไม่ดีใครจะไปรู้ได้ บางร้านไม่แพง แต่ก็ไม่คุ้มค่า บางร้านไปแล้วเสียเวลา คลิปนี้เรารวมร้านอาหารและคาเฟ่ที่เราไปมาและคิดว่าดี ถ้าใครกำลังวางแผนจะไปโตเกียวแบบคุ้มค่า ประหยัดงบ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ เรามาเริ่มที่ร้านแรกเลยแล้วกันนะครับ ร้านนี้ชื่อว่า qu'il fait bon คอนเซปต์ของร้านเขาก็คือ อยากให้การซื้อเค้กนั้นเหมือนการเปิดกล่องของขวัญ เขาจึงคิดว่าเค้กที่เขาทำนั้นต้องไม่เหมือนที่อื่นครับ โดยส่วนมากเค้กของที่นี่จะเป็นทาร์ตเค้กครับ แต่ความแตกต่างคืออะไรหรอ ความแตกต่างของเขาก็คือเขาใช้วัตถุดิบชั้นเลิศ นั่นก็คือผลไม้ที่หาได้เฉพาะในญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
สตรอเบอรี่ก่อน ไฮไลท์เขานะคือสตรอเบอรี่เฮ้ยสตรอเบอรี่ดี คือคัสตาร์ดตรงเนี้ยมันไม่หวานไปมันแบบมันพอดี อันนี้องุ่นเป็นองุ่นมัสกัด อันนี้มันเหมือนมันมี3ชั้นอ่ะ มันมีคัสตาร์ดแล้วมีชั้นตรงกลาง แต่องุ่นเนี่ยคือไฮไลท์ที่อยากกินเลย ชิ้นนี้นะแพงสุด1,000 เยน มัสกัดอร่อยวะอันนี้เป็นเขาบอกว่า best seller คือเหมือนเป็น mix fruit แบบผลไม้รวมเนาะ คือทุกอันนะมันคือทาร์ตหมดเลยทาร์ตผลไม้ มันจะมีส้มแล้วอันสีขาวนี่จะเป็นสาลี่มั้ง แล้วก็มีมะม่วง มีเบอร์รี่ อันสุดท้ายอันนี้เป็นชีส เป็นชีสล้วน ที่อร่อยทุกอันเลย เพียงแต่ว่าอันที่เป็นผลไม้มันก็จะเด่นด้วยผลไม้มันเอง ตัวทาร์ตเขาก็อร่อย
ต่อมามาทานอาหารคาวกันบ้างครับ ร้านปิ้งย่างร้านนี้ชื่อว่า Yakinikuen ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับสถานีอาซาบุจุบัน หลายๆคนคงยังไม่เคยได้ยินชื่อสถานีนี้ใช่ไหมล่ะครับ แต่เชื่อไหมล่ะครับว่าสถานีนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยนะฮะ
ตัวจริงสายเนื้อย่างอย่างเรานะคะ ต้องไม่พลาด เพราะร้านนี้คือ the best มากี่ครั้งก็คือสั่งแบบที่ต้องมีแน่ ๆ เลยก็คือคารุบิ มิซึจิ ชิซุกะ โดราเอมอน
คือร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่ชื่อว่า Yakinikuen ตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยมาด้วย Google Map คือเราไม่รู้เลยว่าร้านเนี้ยมันอร่อย เราเห็นคนรีวิวเยอะ เนื่องจากมันเป็นย่านที่ไม่ได้มาเพื่อช้อปปิ้งหรือไม่ได้มาเพื่อท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นก็เราก็จะไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ คือเราอยากกินเนื้อย่างเราก็เลยลอง search ดูแล้วก็มา ครั้งแรกที่มาเปิดเข้ามาเราก็จะเจอแต่คนญี่ปุ่นไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีชาวต่างชาติเลยแต่เขาก็ยังพูดภาษาอังกฤษได้บ้างนะ
กล้ามขาหน้า ลิ้น และซี่โครง คือเมนูหลักที่เราสั่งในวันนี้ฮะ โดยเฉพาะมิซูจิหรือก้ามขาหน้าที่มีเอกลักษณ์ของความนุ่มแต่ไม่มัน และยังเป็นเมนูแนะนำของร้านนี้อีกด้วยครับ
นี้มิซูจินะฮะนี่เป็นเนื้อทาเระก็คือเป็นเนื้อแบบหมักซอสอยู่แล้ว เป็นคนกินรสจัดไง คือด้วยความที่คนเป็นคนชอบกินเนื้อนุ่ม แต่ไม่ชอบกินมันมากมิซูจิมันก็จะกำลังดี แต่อันนี้เป็นคารุบิ ชิ้นนี้มันเยอะไปนิดนึง ถ้าพูดถึงความนุ่มนะคือนุ่มพอๆกันแต่ชอบมิซูจิมากกว่า
มิซึจิอร่อยเออ
ส่วนนี้จะเป็นลิ้นนะฮะ ลิ้นวัวเนี่ย1จานเนี่ยมี6ชิ้น6ชิ้นเนี่ยราคา 2,000 เยนนะฮะ อันนี้เราสั่งเป็นแบบว่าเป็น garlic อย่างเดียว แต่เราก็จะจิ้มนิดนึง เฮ้ยอร่อยลิ้นอร่อยคือลิ้นเนี่ยจุดเด่นของเนื้อลิ้นก็คือมันจะเด้งๆเคี้ยวเด้งๆตอบรับการเคี้ยวของเราถ้าลิ้นที่ไม่ดีมันอาจจะเหนียวไปอันนี้กำลังดี
กลับมาที่โอโมเตะซันโดกันอีกครั้งนะครับ ร้านนี้เรามากันแต่เช้าเลยนะฮะ ร้านนี้ชื่อว่า Coffee Beef Carnival
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้าน CBC นะครับช่วง Early Bird เขาจะแบบ8โมงถึง11โมงราคากาแฟจาก500เยนเหลือ300เยน
เมนูที่เราสั่งก็คือมัทฉะเอสเปรสโซ่กับคาปูชิโน่แก้วนี้ครับ
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยไอ้อร่อยจริงๆเพราะว่าคือเวลาดูดไปข้างล่างอ่ะมันจะได้รสชาติของมัทฉะก่อนแต่ข้างบนอ่ะเป็นกาแฟแต่มันค่อนข้างหวานนะ
กินแล้วมันหวานมันเลยอร่อย
ตอนแรกที่เรามามันเหมือนเรามาเร็วไงมาค่อนข้างเช้าแบบ 10:30 อะไรเงี้ยยังไม่มีคนมาตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยร้านนี้จะ work ไหมเราก็ไม่แน่ใจพอนั่งไปสักพักคนค่อยๆมาปรากฏว่าคือทุกคนที่มาเขาไม่ได้ตั้งใจมากินกาแฟเหมือนเขาตั้งใจมากินเบอร์เกอร์เป็นหลักเราก็สั่งเบอร์เกอร์กินด้วยแต่ว่าก็คืออร่อยทั้งเบอร์เกอร์อร่อยทั้งเครื่องดื่ม
เออ
อันนี้เป็นชีสนะเนี่ยเห็นไหมชิ้นมันก็จะเล็กแค่นี้เองอร่อย
ได้แล้ว ร้อนเลย
อร่อยจริงอร่อยแต่ชิ้นมันเล็กนิดเดียวอ่ะ
ก็เป็นแบบมินิคือมันมีไซส์ใหญ่ก็มีนะคะ
ไซส์ใหญ่ก็มีแต่มันจะไม่ได้ลองทุกรสชาติอ่ะอันนี้เราได้ลองทุกรสชาติ
มันเป็นไส้เหมือนเนื้อสับแล้วใส่แยมบลูเบอร์รี่อันเนี้ยอันนี้เสมือนใส่แยมบลูเบอร์รี่แล้วก็ ซอสหอมสับด้วยอร่อยค่ะ ดีแบบไม่หนาเกินไปแล้วก็ มันแบบพอดีคำอะค่ะ อร่อยมากเลยอะ
เรายังอยู่กันที่โอโมเตะซันโดนะครับและร้านนี้ก็ชื่อว่า Onden Coffee เป็นร้านคาเฟ่เล็กๆ ที่ขายทั้งแซนด์วิชและก็เครื่องดื่มครับ แต่แซนด์วิชที่เขาขายนั้นจะเป็นสไตล์ Western ซึ่งจะต่างจากร้านทั่วไปในญี่ปุ่นฮะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Onden Coffee นะครับ เรายังอยู่กันที่โอโมเตะซันโด เอกลักษณ์ของร้านนี้คือแซนด์วิชแซนด์วิช คือเรายังไม่เห็นร้านไหนที่ในโตเกียวที่ทำแนวเนี้ยนะคล้ายๆแบบว่าใช้เครื่องทำแบบแซนด์วิชในเซเว่นรสชาติก็ไม่รู้จะเป็นไงนะ วันนี้เราสั่งมา2แบบ เดี๋ยวลองแบบแฮมก่อนเนี่ย คือด้วยความที่มันมีแบบมะเขือเทศแล้วก็แฮมอ่ะเลยทำให้แบบว่ามันเปรี้ยวตัดกับเค็มอ่ะมันจะกำลังดีจานนี้ก็800 เยนมั้ง ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อกับชีสนะครับ
และนั่นคือเสียงความกรอบของขนมปังครับ
มันเป็นเนื้อชิ้นๆอ่ะอันนี้ก็อร่อยแต่ว่าเมื่อกี้อร่อยกว่าเมื่อกี้ชอบมากกว่า
เรามาตามรอยกาแฟที่ได้รับรางวัลกันบ้างครับ ร้านนี้ชื่อว่า Roastery by Nozy Coffee คอนเซปต์หลักของร้านนี้คือเขาจะขายเฉพาะกาแฟ Single Origin เท่านั้นนะฮะ โดยที่เขาจะขายเมล็ดกาแฟหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ แต่เมล็ดกาแฟที่เขาได้รับรางวัลก็คือกาแฟเปรูนั่นเอง และนั่นก็คือเมนูที่ผมสั่งในวันนี้ครับ
มันเป็นลาเต้คือเป็นถ้วยรางวัลของเขา
และนี่คือหน้าตาลาเต้ที่เราสั่งฮะซึ่งกาแฟเปรูของร้านนี้จะได้รับรางวัล Cup of Excellence ในปี 2021 นี่เองฮะ
โดยส่วนตัวเป็นคนกินกาแฟขมไงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกาแฟนมออกเปรี้ยวนิดนึงมันเป็น acidity นิดนึงแล้วเหมือนกับว่าเขาพาที่มันเป็นลาเต้มันเลยแบบใส่นมเยอะใช่ไหมความเป็นกาแฟมันเลยแบบจางไปนิดนึงนะส่วนตัวว่า
แต่เขาทำได้หลายแบบไงเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่
แต่เราเลือกลาเต้จริงๆเหมือนเขาจะแนะนำเป็นตัวเอสเปรสโซ่มากกว่า
เราเลือกลาเต้ไง
ร้านถัดมาย้ายมาที่ตลาดซึกิจิกันบ้างนะครับ และร้านนี้ชื่อว่าอิทาโดริ Bekkan ความโดดเด่นของร้านนี้เขาก็คือเขาจะใช้ซูชิสไตล์เอโดมาเอะนั่นเองนะฮะ ซึ่งจะเน้นความอร่อยของข้าวหมักจากน้ำส้มสายชู ผสมผสานกับความสดของปลาในแต่ละฤดูครับ
สั้น นี่เป็น recommend สำหรับวันนี้ 4,500 เยนก็จะได้มีกุ้ง มีโอโทโร่ มีโฮตาเตะ โฮตาเตะสดมาก
ใช่โฮตาเตะสดมาก
เฮ้ยข้าวมันหอมมาก ข้าวมันหุงมันดีนะไฮไลท์น่าเป็นอูนิป่ะ อูนิที่นี่แพง เฮ้ยอูนิก็อร่อยว่ะ
หนูอยากกินแล้ว
นอกจากร้านซูชิแล้ว ตลาดปลาซึกิจิก็ยังมีร้านต่างๆ ให้เราเลือกอีกมากมายเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเดินที่นี่ที่เดียวอิ่มท้องไปถึงเย็นเลยฮะ สงสัยเจ้าสองตัวนี้คงเป็นขาประจำที่นี่แหละครับ ร้านไข่หวานร้านนี้คนต่อคิวเยอะมากครับ เลยต้องลองซะหน่อย เขาทำให้ดูสดๆหน้าร้านเลยครับ
ซื้อมา2อันนะคะอันละ100 เยนอารมณ์แบบนักท่องเที่ยวอยากลองเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
ไข่หวานราคา100 เยน คนต่อคิวเยอะเราก็ต่อตามเขา หวานมากเลยอะใส่น้ำตาลเยอะ แต่น่าใส่น้ำตาลเยอะ
มันหวานแต่แม่ว่ามันหอมอร่อยปกติไม่ชอบกินอ่ะไข่หวานเนี่ยอันนี้หวานหอมอร่อยจริง
น่าใส่น้ำตาลเยอะพอสมควรเพราะมันหวานแล้ว
ใส่น้ำตาลมันทำให้มันมีความหนึบถ้ามันใส่น้ำตาลน้อยมันจะไม่หนึบ
ถัดมาไม่ไกลจากตลาดซึกิจิครับ ร้านนี้ชื่อว่า ROAR ซึ่งเป็นร้านกาแฟเล็กๆ ครึ่งคูหาที่อยู่ไม่ไกลจากสถานีฮัตเจเบเรแต่เชื่อไหมล่ะครับว่าร้านเล็กๆ เพียงแค่นี้นะครับ มีลูกค้าเดินเข้าร้านตลอดเวลาเนี่ยและโดยส่วนมากก็เป็นคนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับ
ร้านนี้นะครับมันเป็นร้านเล็กๆเลยอันนี้เราอยู่ coffee stand ข้างๆร้านเขาเลยแล้วก็ร้านมันจะเป็นคูหาแบบแทบจะครึ่งคูหาเลยมั้งเดินเข้าไปนี่แบบว่าคนแน่นตลอดร้านเลยซึ่งบริเวณนี้มันไม่ใช่บริเวณพลุกพล่านเลยนะแต่ว่าคนก็เข้ามาซื้อกาแฟตลอดเวลากาแฟขายดีจริงๆ
ใช่แล้วครับ รอก็หมายถึงการที่สิงโตคำรามนั่นเองนะครับที่เขาพยายามจะเปรียบเทียบว่ากาแฟของเขานั้นกินแล้วมีพลังนะครับคงหมายถึงว่ากาแฟที่เขาใช้นั้นเป็นกาแฟประเภทที่แรงเป็นพิเศษนะโดยที่ราคากาแฟที่นี่ไม่แรงมากครับแพงสุดก็แค่560 เยนเท่านั้นเอง
นั่นแหละครับตามรีวิวมาเหมือนกัน <laughs> ก็มาลองกินกาแฟนะฮะตอนนี้เที่ยงแล้วแต่ก็กินกาแฟอีกแก้วหนึ่งนะครับอันนี้เราสั่งมาเป็น butter coffee เฮ้ยมันได้ความนัวติดเค็มนิดๆของ butter ก็รสชาติมันก็จะเค็มขมๆนิดๆกับกาแฟพยายามจะถามเขาว่าเขาใช้กาแฟอะไรแต่คุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะก็เลยยังไม่ทราบว่าเขาใช้กาแฟ น่าจะเป็น House Blend ก็ราคา560 เยนอีกแก้วหนึ่งที่สั่งมาชื่อว่า Rainbow Latte Art ก็คือว่าเราสั่งรูปหงไปนะ
ค่าทำเป็น rainbow ฟรีลาเต้เพราะนมเยอะไง440
คือลาเต้
เยน
ก็มีความเป็นลาเต้นะถ้าคนชอบกินนมเยอะก็กินลาเต้นมที่ญี่ปุ่นมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าอร่อยฉะนั้นกินแบบลาเต้ก็อร่อย
และนั่นก็เป็นร้านอาหารทั้งหมดในโตเกียวที่เราคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในทริปนี้นะครับ ส่วนคราวหน้าเราจะไปไหนกันต่อ ติดตามตอนต่อไปครับ